ทุกคนวันนี้เราก็ได้มาที่สวนของพ่อนะคะ
อุ้ยเกียวเจอเพื่อน
อายูโก บัฟฟาโลที่ไหนคะ เราก็ได้ไปหามาแล้วนะคะ
หนักไหมหนักไหมหนักไหม
Smile Today.
อ่ามาค่ะเปิดคลิปค่ะแกวก
เอ๊ะพี่เดอะไรอ่ะ
แกวก อะไรอ่ะ
พี่เดดูนี่สิ
ไหน
เนี่ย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 
อันนี้เหรอสมุนไพร
เอ๊ะต้องกินแล้ว
อ่ะอ่ะปะ
เออลูกอมเกียวโตหมดแล้ว
ไม่ทราบว่ารสชาติเป็นไงบ้างคะ
หวานค่ะ
อ่าหวานแล้วก็เอ่อ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับช่อง Smile Today เฮ้เฮ้เฮ้นะคะทุกคนวันนี้เราก็ได้มาที่สวนของพ่อนะคะ
เฮ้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 
มีมะละกอแตงโมชัยโยโหหิ้วมาเฟืองมาไฟมากรุนมาดาวมาปลาส้มโอ
เอาแนะแนะนำหน่อยค่ะว่าแบบมีต้นอะไรบ้าง
มาเดี๋ยวเกียวก็จะมาแนะนำเอ๊ เย้
เอ๊
อาเอ๊เย้
เย้
อ่ะ อ่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาแนะนำสวนพ่อกันเลยนะคะ
อืมเก็บอาการก่อนเก็บกิริยาท่าทางก่อนเออทำตัวชิวๆสบาย
ขอสองเม็ดพี่เด้
ๆสองเม็ด
ขอสองเม็ด
อ่าเรียบร้อย
อันนี้นะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นต้นอันนี้ต้นมันนะคะ ก็จะถ้าแบบมันอันนี้เราก็จะกินได้ ทุกคนเคยเล่นไหมเราจะทำสร้อยกันแบบนี้นะนี่นี่
ไม่อันนี้เป็นเหมือนแบบตอนเราเล่นตอนเด็กๆอ่ะ
ไม่ ไม่เรา
เป็นเอ่ออันนี้ไง
เย่เย่ เอาอันนี้จะเป็นสร้อย
เนี่ยเป็นเจ้านายเป็นราชินี
ไม่ น้ำไม่ราชินี
เป็นคุณหญิงเอาอีกหนึ่งใบดีกว่า
เขาจะเล่นกันแบบนี้นะ
น่ารักดี เขาเล่นกันแบบนี้เดี๋ยวกันนะเอออ่ะ เอาเต็มที่เลยนะไม่ต้องเกรงใจโอ้ยว้าวเฮ้ยว้าว เฮ้ย ว้าว คุยกันดิอุ้ยเกียวเจอเพื่อน
ยูโก บัฟฟาโล ที่ไหนคะ ที่น่ะอะไรที่เรียกปนาเหรอ
นี่ปนาพลอปนาเพอียา
เออน่ะโน้มอะไรให้เก
เออ
อ๋ออย่าเลยกว่าเลยนี่
อ๋อแล้วก็เลยเนี่ย อ๋อ ให้ได้จำได้เจ๊
จ่าเอ้ยจ่าเอ้ย
เออ
เออเอาหมดเดิมเมื่อไรดูเนี่ยไม่อ่ะ
โอเค กว่าจะเจแรกรอบปนาด้วย
ว่าจะเลยดาวอันนอกนี่
เดี๋ยวนะกว่าจะก่อนนี่ได้ล่ะ
เออ
อ๋อ ได้รับเลยนะรับเลยนะวิลลี่
วิเลีย
เออวิลลี่รับเลยนะเออมาหนักกล้ากับมาเอ๋นักอันนี้นปนาจีอ่ะทุกคนก็เราได้คุยกับลุงเขาเมื่อกี้นะเกียวบอกว่าควายชื่ออะไรควายก็บอกเออควายก็ลุงเขาก็บอกว่าควายชื่อควายนะคะเกียวก็
เมื่อกี้เกียวจะบอกให้ยังไงนะควายก็บอก
อ่ะนั่นแหละนี่นี่นี่ทุกคนเมื่อก่อนนะเราจะเล่นกันแบบนี้เราจะแบบตัดตรงนี้มันจะเหมือนเจ้าหญิง
อืม
นี่แล้วเราก็จะใส่แบบนี้
เป็นสร้อยเป็นสร้อย
ใช่ใช่ใช่
เป็นสร้อย
นี่นะโอ้
ไม่เอออีกข้างนึงเออ เออ เอ้ยอ้า ดูสิแฟนคลับเยอะมากเลยแฟนคลับเยอะมากเลยเนี่ยกรี๊ดกันใหญ่แล้วอะ
อะไรอะไร
ทำไมใครทำไม่ได้ทำ
ฉันรู้ฉันรู้นี่นะทุกคนอันนี้ก็เป็นต้นกล้วยนะอันนี้เขา
<laughs> อ๋อไม่เคยรู้จักเลย
เป็นต้นกล้วยที่นำมาจากเอ่อฟิลิปปินส์เลยนะเกียวก็แบบ
อ่า อ่า
อ้าว yeah พ่อบอกว่า you can go ภูเขาทองเกียวก็ตอบว่าเอ้ย yes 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 I จะ go ภูเขาเงินมาอันนี้ก็จะเป็นสลัดบ้านนอกนะคะอันนี้เยอะแยะเลยเออทุกวันอันนี้อันนี้มันจะเป็นแอปเปิลนะเอ้ยแตงโมนะคะ
ค่ะค่ะ
มาเข้ามาเข้ามา
เอ๊ะ
เออมันลื่นอันนี้เข้ามาเข้ามาเข้ามาภูเขาทองพี่เดมันลื่นอ่ะเนาะอันนี้
ใช่ค่ะ
มาเข้ามาเข้ามา Yes you can ปลาปลา no S P E เลยมาเลยมาทับเลย
เรียลลี่นี่มันแหละ
ลาลิสลามิลาลิสลามิลาลิซาลาลิซาไอ้มามาดิมาแล้วป่ะลาลิสลามิลาลิสลามิบีมติดลิขสิทธิ์นะทุกคนเดี๋ยวมามามาตามพ่อมาเอ๊ะตามเกียวมาเดี๋ยวเกียวจะตามพ่อไปนะพ่อบอกว่ามีพริกเยอะแยะเลยเดี๋ยววันนี้เราจะมาเด็ดพริกกันนะคะ
เออ
อีพี่เดอันนี้มันจะเป็นรูงูนะคะ
เฮ้ย รู
ใช่ใช่ใช่พี่เดลองแย่ดูสิมันก็เดี๋ยวมันก็จะโผล่ขึ้นมาจ้า
เออ
ไม่จะบอกโอ้โห
อืม
พริกเยอะแยะเลยพี่เด
ไหน
เนี่ยสวนพริกเยอะละว้าว เฮ้ยโอ้ดาดูนะ เว้ยเธอแกละบ้ายาอีทุกคนเนี่ยพูดดูสิ เมื่อกี้อ่ะมีผักเยอะแยะเลยนะที่นี่ถ้าฤดูฝนอ่ะเรามาหาอันนี้ได้นะนี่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 เกว่าน่าจะขึ้นมาเยอะเลยผักงอแง พี่เดเมื่อกี้ตอนแรก นี่
อืม
ตอนเกียวก่อนเมื่อกี้นะทุกคนเกียวนึกว่า
ไม่มีอะไรเลย
พริกจะมีนิดเดียวแต่อันนี้เป็นสวนจริงๆเลยนะเมื่อกี้เกียวอยู่ในรถเกียวได้คุยกับพ่อว่าเกียวนึกภาพนะจะเป็นสวนพริกใหญ่เลยแล้วก็แบบพ่อบอกว่าเด็ดทั้งวันก็ไม่หมดเออแล้วแล้วพอเกียวมาถึงนะเกียวอยู่ข้างล่างแล้วก็เกียวมองขึ้นมาเกียวเห็นแต่หญ้าอะไรพวกนี้นะแล้วพอมาเกียวมาดูจริงๆเยอะจริงๆอ่ะทุกคนดูสิอันนี้คือสวยเลยอ่ะเนาะ มาทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เกียวก็มาถึงที่นี่ละเดี๋ยวขอตัว
ดม
เดี๋ยวจะกินพริกให้ดูนะ
อ๋อ อ๋อจ้า เอ๊ะเอ๊ะ
เออ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ขนาดเกียวคิดว่า
เออเค็มหรือหวานคะ
เฮ้
<laughs>
เกียวเกียวคิดว่าเกียวจะแบบกัดแบบให้ละเอียดเลยนะแล้วนี่กัดได้นิดเดียวมันกระเด็นใส่ปากนี่ไหมเถาะ มีมีมีผลไม้อยู่อันนึงเกียวจะพามาดูมามาดูมาดู
我来来来来，搞啥子？把来提到呢，你他妈的别都叫。
นี่นะทุกคน อันนี้ก็เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่เรากินแล้วเราก็จะสวยขึ้นมาเหมือนเกียวเมื่อก่อนอะทุกคนเห็นไหมเกียวจะตัวดำๆอันนี้ก็คือรุ่นน้องเกียวนะเกียวจ้างประมาณเดือนละหมื่นห้าหมื่นห้าทุกคนเลย แม่หัวเราะทำไมอ่ะนี่
<laughs>
รุ่นน้องเกียวก็จะมีประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนนะคะแล้วก็พี่เด็กอีกเจ็ดคนแล้วนี่นะคะ
ลูกน้อง
ส่วน เอออันนี้อันนี้ทุกคนอันนี้เราก็กินได้เหมือนกันนะนี่มันจะ ใครเคยกินบ้างเกียวอันนี้เกียวขอถามเด็กบ้านนอกนะนี่นี่ต้นต้นมันจะเป็นแบบนั้นอะ เราก็จะแกะกินข้างในมันนะ นี่นะนี่ด้วย อือหือ
อืมสุดยอด
ยกให้เลยหนึ่งนิ้ว สองนิ้ว ยกให้เลยไม่ชิมไม่ชิมไม่มาเลยชิมไม่ชิมไม่ทุกคนเห็นใน ติ๊กต็อก นั่นแหละนี่นี่นี่ก็เป็นแตงอะไรนะพี่เด
เด็ดเลยเด็ดเลยน้ำเต้าน้ำเต้า
แตงอะไรนะ หรอเด็ดเด็ดได้หรอ
เออ ได้ถามพ่อดิ
อ๋อมี อันนี้มีคนจริงเข้ามาดูด้วยหรอ ชมลูกตูฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs>
ใน ติ๊กต็อกพี่คนนั้นอะ
ไอ้แกถามพ่อสิเด็ดได้ถามพ่อสิ
ฮะ พ่อคะเด็ดได้ไหมคะ นี่แดแด
อี บ้าเฉนจื้อ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเกียวไม่กล้าเด็ดรอให้รอให้ลูกน้องเกียวเด็ดนะเดี๋ยวเกียวจะไปสั่งลูกน้องตอนนี้ก็ลูกน้องก็ทำงานเกียวแบบเห็นลูกน้องทำงานไม่ได้อยากทำบ้างเดี๋ยวเกียวจะไปทำบ้างนะอ่าลูกน้องเด็ด
มาโบยาตะเกมาโบยาตะเก
เด็ดได้เท่าไหร่แล้ว
มาโบยาตะเกจิเมย จิเมยมาโบยาตะเกมาโบนาบะ โอ้
อ่ะฮะนี่ลูกน้องเด็ดได้เยอะแยะแล้วอันนี้ต้องจะเพิ่มเงินเดือนให้นะแม่
มากี่ตัว
อ่ะไม่ต้องขอบคุณไม่ต้องขอบคุณไม่ต้องขอบคุณลุงนี่นี่นี่อันนี้ลูกน้องคนที่สองเด็ดเด็ดได้เท่าไหร่แล้วลุง
โอ้คนนี้อารมณ์ดีมากเลย
เด็ดได้เท่าไหร่แล้วคะ เออเอออย่าเตี้ยหรอบ้าเย่เงินเดือนคนนี้ <laughs> นี่ เดี๋ยวเราจะเด็ดกันเลยนะเดี๋ยวเกียวจะขอตัวเด็ดอ๋อเกียวต้องใส่ในไหนอะทุกคน
กระเป๋ากระเป๋าใบไม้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 
เทียก็ยอ เล
เดี๋ยวช่วยนะ เดี๋ยวช่วยนะ
เลเลเลมอย
มาโยมาโยเลเล
เด อ่ะทุกคนมาเดี๋ยวพี่เด เดี๋ยวเราเออพี่เด็ดเด็ดอะไรเนี่ยมันเปลืองพื้นที่ไม่เข้าใจหรอ
ขอบคุณ
ฮะ
ขอบคุณ
เออดูลูกน้องเกียวขยันมากเลย ต้องเพิ่มเงินเดือนให้ละ
อืม
จากหมื่นห้าเหลือหมื่นสามดีไหม
เราเรามาเพิ่มให้ดีกว่า ไม่ไม่ไม่เออเป็นเออหมื่นห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง
หมื่นห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เออไม่ต้องคิดละเออใช่
แสนเลยเหรอ เออเดี๋ยวเกียวขอตัวแบบ ไปทำงานอีกสักสิบปีแล้วก็ค่อยกลับมาจ้างพวกเขาได้ <laughs> ไปเดี๋ยวขอตัวเด็ดพริกกันนะไป เอาอีกแล้ว
ไม่ก็อ้าปากเอียอีเอาบูหรือบ้าทุกคนพลิกอันนี้นี่ไม่กล้าใส่รวมกับของ
เฮ้ย
อันนั้นแล้ว
ไม่เห็นเขา
ทุกคน
มีแค่คนดูกับเราสองคนที่รู้
กินให้หมดเลย
อีพี่ดีขนาดแค่เม็ดเดียวเมื่อกี้นี่กิวน้ำตา
จะใส่อยู่ไหม จะใส่อยู่ไหมเนี่ย อีอี อีทำไมทำตัวแบบเนี้ย
เออจ้ะจ้ะหรอ
นี่แหละ
อ่าโอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะ อะไรวิ่งดีพี่เด็ดเด็ดเรียกมาเมื่อกี้
ไม่มันเปื้อน มันเปื้อนเนี่ย
มันแสบ
นิ้วไม่เปื้อนนิ้วไม่เป็นอะไรไม่ต้องกลัวมันแสบหรอกมันไม่เป็นอะไร
มันแสบ อ่าทุกคนตอนนี้เมื่อกี้เราก็ได้เด็ดพริกไปเย็ดเย็ดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปเด็ดมะเขือต่อมีมะเขือด้วย come on let's go เอ่อ I go to
อย่ามั่วสิ
ต้น มะเขือ
อย่ามั่ว
and ปลาบูทองแม่เกิดเป็นต้นมะเขือ อืม
แล้วก็
ว้า
เอ๊ะ แล้วก็ต้นอะไรอีก
แล้วก็ต้น
เออเออต้นโพเงินโพทอง
อ๋อ ต้นโพเงินโพทองที่นี่ไม่มีต้นโพเงินโพทอง
<laughs>
มีหมาเยอะแยะเลยไหนพอไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย อ๋อนี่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 เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่
นี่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 ทุกคนเยอะแยะเลย ว้าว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 นี่เราจะเป็นเสา เสาอะไรนะพี่เด
เสาไฟฟ้า
อ๋อโอเคโอเคนี่นะคะนี่นี่ นี่อันนี้เห็นแล้ว เดี๋ยวพี่เดรอที่นี่นะเดี๋ยวพี่เด ไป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  ได้แล้วสองลูกเย้ อ๋อเย่เย่ไปไปไปเราไปหาพ่อกัน มันไม่มีพ่อ
เนี่ยไม่มีเลยจะแหละเนี่ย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 
ไหนไหน ไหน อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยทำไมน้องเกียวไม่เห็นอ่ะเนี่ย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  ตอนนี้เกียวมองไม่เห็นอะไรละโอเค อีเน่ เก้าอี้บัได
อ่ะทุกคน <laughs> เออต้นนี้มีไหมนะอ๋อไม่มีเราไปต้นอื่นกันเถอะมามานี่สิมานี่มานี่มานี่มามาโอ้เยอะแยะ
บี เว้ยบี
ทุกคนในเกียวมันเกียวเกียวเขาว่าเราอะทุกคนเขาว่าเราตาแบบเนี้ย
จ้าดาแม่เจจ้าดา เออแล้วเจ๊เจ๊มา
ทุกคนช่วยด้วยเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เกล เปิดเตเปิดเตเลยเปิดเต
ไอ้ไอ้ไอ้
เนี่ยอากพลานากับพลานา
อาจจะนี่เห็นไหมพี่เดย์เก่งกว่าเกลอีกดูดิ
อุ้ย อุ้ยเก่ง
เดย์ได้เยอะมากเลย
โอ้เก่งจังเก่งจัง
เดย์ได้เยอะกว่าเกลอีกดูสิ
ดูดูเกียร์เด็ดได้กับพี่เดย์
นี่ อ่ะฝากไว้ก่อน
เออ
อย่าแย่งนะมีอีกไหม
มา ไม่ไม่ลุ้นไม่ลุ้นอ๋อครับมงครับมง
ไหนไหนไหน
เว้ยเปิดเสรุ่นเนี่ยเปิดเส
เปอร์วาเร
ไปพี่เดย์ไปไปไปอุ้ยนู่นนู่นนู่นพี่เดย์พี่เดย์นู่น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 น่ะนู่นน่ะนู่นน่ะนู่น
เออมามาทอดมาคุยชมมา
เออไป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 
อ๋อ
อีพี่เดย์นี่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 ไปไปนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ พี่เดย์ตะเกล อ่าน้าเดเด รู้เน่ พี่เดย์นี่ เออเน่เออหมดแล้วหมดแล้ว
มีอีกไหมเรา
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วตรงนี้
เราต้องลงไปข้างล่าง
ลงไปข้างล่าง
ใช่ไป
นี่ทุกคนได้เยอะแยะเลยนะพอละมั้งพี่เดเนาะพอละไปกลับไปหาพ่อกับแม่ที่นู่น
พอได้ปะ ลงไปข้างล่างข้างล่างยังไม่หมดเลยไปลงไป
เออไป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  พี่เดต้องลงไปก่อนเดี๋ยวน้องถ่ายให้ตรงนี้อ่าลงไป ที่นู่นที่นู่นเออไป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 นู่นน่ะพี่เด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  นี่เออเดี๋ยวเราจะ
อันนี้เหรอ
ทำไรพี่เดนะ
แอลูกจี้เดียว
พ่อบอกว่าจี้เดียวก็เอานี่อันนี้ของคิงจี้เดียวเมื่อกี้คิงเดตะได
เอออันนี้มัน
ไหนฮะพอกำดอ
ไม่ดีแล้ว
นี่
อ๋อเออใหญ่กว่านิดนึงโอเคให้อภัย
อืมนี่ตัวหาดีๆมันมี
เอ๊ะ
มันแอมันใหญ่กว่าลูกเมื่อกี้ <laughs> พอละพอละทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวเด็ดอะไรเสร็จเรียบร้อยก่อนนะเดี๋ยวเราจะกลับไปรวมกันข้างล่างตอนนี้คือร้อนมากเลยเหงื่อออกหมดแล้ว ไม่เซ็กซี่เหมือนคนอื่นเขานะไปค่ะทุกคน ทุกคนคะก็ตอนนี้นะคะเราก็ได้กลับมาถึงรถแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูผักกันนะคะไปค่ะ
เออทุกคนตอนนี้นะคะแม่ก็ให้เราไปไทยเอ่อกระท่อมกระท่อมกระท่อม เอาใหม่ค่ะเอาใหม่เอาใหม่เราก็จะไปดูกระท่อมของพ่อนะคะป่ะเราไปกันเลยเถาะแทะเถาะแทะอาทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เออได้ผักประมาณเท่าไหร่นะไหนพี่พี่เดพี่เดเปิดให้ดูหน่อยอ่ะยกออกดิเอ่อมีอะไรบ้างนะ มีอะไรบ้างนะอันนี้ขวดเปล่าเอาไว้มองอันนี้ล่ะอันนี้ก็ลูกมะพร้าว อีเนยทุกคนอีลูกไหนลูกไหนลูกนี้ไม่กล้าแกงแล้วเดี๋ยวฉันจะฟ้องพ่อ ฉันจะฟ้องพ่อเธอคอยดูนะแม่แม่เมื่อกี้เนี่ยเกล
นี่ทุกคนก็ได้เยอะแยะเลยนะคะนี่นี่ก็เป็นพริกนะ
กูกูกู
นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับไปกินอะไรกันนิดๆหน่อยๆนะไป อ่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ได้กลับมาที่บ้านของพี่สาวแล้วนะคะซึ่งอยู่ในละแวกของแม่ตื่นนะคะนี่ สวยมากบ้านพี่สาวใช่ไหมคุณเดเดบ้านพี่สาวอีกคนเอออีกคน <laughs> ที่ไม่ใช่คุณเดเดนะนี่หลังบ้านเขาก็ได้ปลูกถั่วเอ้ยอะไรนะถั่วฝักยาวใช่แม่แม่มาแม่มารีวิวหน่อยอะไรเนี่ย
แต่ตัวน่ะเมีย
อ้า มันยังไม่ขึ้นขึ้นแล้ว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 ประมาณนิดนึงนะคะนี่โอ้อันนี้ทำไมมันสั้นจังเลยนี่นะนี่นี่นี่ขึ้นแล้วเออ
อ่ะทุกคนมาดูนะคะเดี๋ยวเราจะยกแม่ให้ทุกคนดูนะแม่มาอยู่นิ่งๆสิแม่แม่จะรีบไปไหนเดี๋ยวเราจะยกแม่ให้คนดูดู <laughs> ทุกคน
เออขโมยขโมยทุกคนดู
คือแม่ไม่ยอมนะ
คุณตำรวจคุณตำรวจดูนะผู้หญิงคนนี้ไว้เป็นขโมย
ว้าค่ะอ๋อแต่ก็
<laughs> อันนี้นะคะทุกคนเยอะแยะเลย
เยอะแยะเยอะแยะเลย
แชร์แชร์ล้อแชร์ล้อนี่
เออตื่นเช้ามาตื่นเช้าเออบิดตัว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 เออ อ่ะ
อ่า นี่นะคะทุกคนก็ได้ เราก็ได้ไปหามาแล้วนะคะ
หนักไหมหนักไหมหนักไหม
อี ว้าว นี่แม่จะบอกค่ะแม่หนูเก่งไหมอ่ะ
อีแป๊บเดียวได้เยอะๆเลย
อีพี่ดี
อีกอันนึง
นี่ด้วยนี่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 อันนี้มีผัก
แม่จะเทแล้วนะ
ว้าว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 นี่อันนี้ก็จะเป็น นี่
เว้ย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 
ว้า นี่ทุกคนแป๊บเดียวก็คือได้เยอะแล้วอะครับว้าได้ได้ยาได้ได้ ซื้อผักไหมคะคุณป้าอ๋ออันนี้เนาะห้าลูกเนาะ
เร็ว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 
แล้วแล้วก็ อะไรคะพริกสองจวง อ่าอย่าห้าสิบบาทค่ะห้าสิบบาท เอาตามมา แม่กลัวเกียวทุกคน เกียวแค่เป็นหวัดอะทำไมไม่ต้องกลัวด้วยพี่เด็กกลัวไหม
อืม
เจ็บจมูกหมดแล้วตอนนี้ มาค่ะทุกคนตอนนี้เราก็นั่งกินข้าวกันอยู่นะคะนี่
โอเคฮะกันเลยใจ
อร่อยมาก อ่ะก็นี่เรากินข้าวกันอยู่นะคะทุกคนนี่ ก็ เดี๋ยวเรากินข้าวกันเสร็จก่อนแล้วก็เราก็จะปิดคลิปเลยนะคะไปค่ะ อ่ะทุกคนเราก็กินข้าวอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะ
อิ่มท้องหรือยังอิ่มท้องแล้ว
อิ่ม มากๆอ่ะ
เออ
เดี๋ยวเราเราลูกน้องเราล้างรถเสร็จนะคะเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันเลยนะคะทุกคนอ่ะก็คลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะคะชอบให้เกียวทำคลิปแบบนี้นะคะก็ก็บอกเกียวได้นะคะคลิปหน้าเกียวจะพาทุกคนไปเที่ยวในป่าหรือว่าในเขาไปหาอะไรผักอะไรอีกนะคะคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะคะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
แต่
subscribe ให้ช่อง Smile Today ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ
ตีลังกาให้ดูหนึ่งทีหนึ่งสองสาม โอ้บ๊ายบาย